สวัสดีชาวสวนทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ Stardew Valley Ridgeside Village กันอีกครั้งนะคะ และวันนี้เนี่ยเราจะไปหาเบลินดานะคะ แต่ก่อนที่จะไปหาเบลินดา นาโอมิมาหาเราถึงหน้าบ้านแต่เช้า มีเรื่องอะไรกันนะ เขาบอกว่าขอโทษด้วยนะที่ฉันมาหาเธอตั้งแต่เช้าเลยนะไอริส ไม่เป็นไรค่ะ แต่ว่ามีอะไรหรอ ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยฉันได้สัญญากับเธอว่า ฉันจะมาแจ้งข่าวเมื่อโรงแรมได้ทำการขยายเสร็จสิ้น เฮ้ย โรงแรมขยายแล้วงั้นเหรอคะ ทีนี้เราก็จะไปดูว่าโรงแรมนั้นได้ขยายส่วนไหนเนี่ยคะ ตื่นเต้นนะ ฉันเนี่ยดีใจนะที่คุณตื่นเต้นมาก เฮ้ย รู้ได้ไงเนี่ย คือแบบว่าอยากไปดูมากๆเลยว่าโรงแรมได้ขยายแบบไหนกันนะ อยากรู้ว่าเขาขยายส่วนไหนบ้างนะคะทุกคน และรีชาร์ดเองยังก็ได้เป็น partner กับมารยาไลเดนด้วย เธอเนี่ยได้ทำการเปิดร้านกาแฟที่ล็อบบี้ของโรงแรม เฮ้ย มีร้านกาแฟด้วยนะ ซึ่งมารยาเนี่ยเป็นคนเข้ามาเปิดนะคะ โห สุดยอดเลยอ่ะ น่าไปอ่ะ และดูเหมือนว่าจะมีแบบบริการเพิ่มเติมสำหรับสำรวจหมู่บ้านตอนนี้ด้วย โห มาหาฉันได้นะเมื่อคุณมีเวลา โห ได้เลยค่ะและนายกเทศมนตรีลุงเลวิสได้กล่าวไว้ว่า รายได้จากการท่องเที่ยวส่วนหนึ่งของลิไซต์ก็จะไปที่พาลิแคนทาวน์ด้วย โอ้ ครึ่งต่อครึ่งเหรอคะ อยากจะพูดตามตรงว่าลิไซต์เนี่ยมีการพัฒนาอย่างรวดเร็ว แต่วันหนึ่งมันก็อาจจะกลายเป็นเมืองที่แบบว่าอิสระก็เป็นได้ และฉันเองเนี่ยค่อนข้างแน่ใจว่าพี่น้องเหล่านั้นเนี่ยกังวลเรื่องนั้น อืม ลุงเลวิสเนี่ยรู้สึกอิจฉาแล้วก็ป้าเลนนี่เนี่ยกลัวเอกสารและความรับผิดชอบจะมากขึ้นนั่นเอง อ๋อ สองพี่น้องคือสองพี่น้องคุณลุงเลวิสกับป้าเลนนี่นั่นเองเนี่ยค่ะ โอ้ยมหัศจรรย์มากเลย ที่หุบเขาแห่งนี้เนี่ยยังคงอยู่ได้ โดยเฉพาะอยู่ภายใต้การปกครองของสองคนนั่น อืม <laughs> หมายถึงแบบว่า เขาดูวุ่นวายกันเหรอคะ หรือว่ายังไง หรือเขาบริหารไม่ดีเอ่ย ทำไมนาโอมิทิ้งทวนไว้อย่างนั้นล่ะ ไม่เป็นไรเนี่ยคะ เดี๋ยวเราก็ถ้ามีเวลาว่าง เราก็จะไปแวะดูว่าโรงแรมเนี่ยเปิดบริการอะไรเกิดขึ้นนะ จากนั้นเนี่ยมีจดหมายส่งหาเราด้วยหรอ จากใครกันนะ และก็จากปีแอร์นั่นเอง เขาบอกว่าเขาเนี่ยได้มีการขายปุ๋ยที่แบบเสริมคุณภาพให้พืชผักของเราด้วยเนี่ยค่ะจากนั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาดูซิว่าน้องหมูของเราเนี่ยขุดทัฟเฟิลให้เราหรือยังนะ ก่อนที่จะไปหา เบลินดานะนี่ขอนี่นี่เอ้ยเจ้าน้องหมูของเรา โอ้ยให้ทัฟเฟิลแล้วนะคะทุกคนดีใจอ่ะก่อนที่จะเอาทัฟเฟิลนะคะไปหย่อนไว้ที่นี่ commu ขอมารีดนมวัวซะก่อนนะคะด้วยความที่เราเนี่ยยังไม่มีเครื่องรีดอัตโนมัตินะคะขอแบบรีดด้วยวิธีนี้ไปก่อนละกันขอแบบประหยัดอดออมไว้ก่อนนะคะเอ้ยนี่จากนั้นก็ชึบชึบชึบ ชึบและจากนั้น เราขอแวะ commu ก่อนนะคะเพื่อนๆเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแบบสำคัญมากเหลือชิ้นเดียวเองอะเอาล่ะตอนนี้เราก็เข้ามาข้างใน community เรียบร้อยแล้วจากนั้นเราจะไปหย่อนทัฟเฟิล นี่เรียบร้อยนะคะเหลือชิ้นสุดท้ายและ เย้ได้เค้กมากินด้วยแหละจากนั้นเจ้าจูนิโมก็มาแสดงความยินดีและดีใจที่เรานั้นได้รวบรวม commu แห่งนี้ได้สำเร็จนะคะเขาขอแสดงความยินดีโอ้ ตื่นเต้นน่ะ <laughs> นี่นะคะหู เจ้าจูนิโมนะคะแบบ เยอะแยะมากมายหลายสีเลย bye bye กำลัง bye bye เราเนี่ยคะเพราะว่า เขาได้เสร็จสิ้น การปรับปรุงที่นี่แล้วภารกิจที่ช่วยให้เราเนี่ยบูรณะที่นี่ขึ้นมานั่นเองนะคะโดยที่มีชาวสวนเป็นคน support ทรัพยากรนะคะก็เมื่อกี้นะคะแอบไปสำรวจก็ไม่มีอะไรนะทุกคน commu ก็เป็นเหมือนเดิมนะคะไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมส่วนข้างนอกเนี่ย สวยเช้งกระเดะเหมือนเดิมนะคะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะจากนั้นเราขึ้นไปยังริไซต์กันเถอะแล้วมาดูกันสิว่า เราเนี่ยจะได้รับภารกิจอะไรนะคะเพราะว่าเราเนี่ยต้องช่วยเบลินดาปลดล็อกนะคะไม่ใช่ปลดล็อกสิปลดผนึกคนรักของเขานะคะก็คือเลลิยาลานั่นเองและจากนั้นก็จะเข้าไปสู่โลกแห่งวิญญาณก็คืออาณาจักรวิญญาณนะคะซึ่งเราก็ไม่รู้เนื้อเรื่องของอาณาจักรวิญญาณว่าเป็นอย่างไรนะคะตอนนี้เนี่ยเราก็จะไปหาคำตอบกันแต่ก่อนที่จะไปหาคำตอบเนี่ย เราต้องไปหาเบลินดาก่อนนะคะอยากรู้ว่าว่าเราจะต้องรวบรวมอะไรบ้างนะคะเพราะว่า มันแบบน่าจะยากแน่เลยอ่ะนี่เข้าไปแล้วนะ อืม อยู่กันครบแก๊งเลยนี่คะ สวัสดีไอริส สวัสดี จีโอ โห ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่คะ คุณผู้หญิงชาวสวนมาถึงแล้วขอรับ <laughs> ขอรับเหมือนแบบคนสมัยก่อนเลยอะ เฮ้ย หันมาเจอเราแล้วก็รู้สึกแบบ happy ในที่สุดเธอก็มาถึงนี่นะ ชาวสวน โอ้โห ค่ะ แน่นอนค่ะ ถึงจะมาช้าแต่มานะคะ <laughs> และจากนั้นนะคะ ไดอาก็พูดว่า ทำไมล่ะ สวัสดีนะ สวัสดีค่ะ จีโอ ไดอา และฉันเนี่ยขอดูงานของพวกเธอทั้งคู่หน่อย เบลินดากล่าวนะคะ และทั้งหมดที่ฉันต้องการก็คือ ให้ชาวสวนเนี่ยเปิดผนึก โอเคค่ะได้เลย จัดให้ค่ะ และกำจัดสิ่งใดก็ตามที่อาจรบกวนพวกเรา โดยเฉพาะการเคลื่อนไหวจากสมุนของกาเบรียล่า เฮ้ย กาเบรียล่านี่คือใครหรอคะ ไม่รู้จักเลย รับทราบค่ะ คุณผู้หญิงไดอากล่าวนะคะ อู้ ทั้งคู่แบบได้รับงานที่ได้รับมอบหมายเรียบร้อยแล้ว เอาล่ะชาวสวน ตอนนี้น่ะฉันได้เตรียมทุกอย่างไว้ให้คุณแล้ว อุ๊ย เตรียมอะไรหรอคะ ตัวคุณเองได้รับพรการเก็บเกี่ยวจากบรรพบุรุษของคุณ เป็นเพียงคนเดียวที่สามารถเข้าใกล้คริสตัลแห่งภูเขาได้ โอ้ย เราเป็นคนพิเศษงั้นเหรอคะ พรอะไรเอ่ยแล้ว คริสตัลสีแดงนั่นใช่ไหม โอ้ที่รัก เธอเนี่ยไม่รู้อะไรเลยใช่ไหม ใช่ค่ะ แต่ว่านี่มันเป็นประโยคแบบหลอกด่ากันปะคะ <laughs> และนั่นเองก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นณเวลานั้น เห็นคริสตัลตรงนั้นไหม เห็นค่ะ และคริสตัลนั่นเองเนี่ยเป็นหนึ่งในการผนึกจิตวิญญาณที่เชื่อมโยงกับจิตวิญญาณแห่งขุนเขาเข้ากับโลกนี้ อย่าบอกนะว่า คริสตัลนั้นคือคริสตัลที่ปิดผนึกเลลิยาลา โห อยากจะบอกว่าในนี้เนี่ยมีคริสตัลคือเยอะมากๆที่กระจายทั่วในป่าแห่งนี้นะทุกคน และพวกเราเองเนี่ยต้องการให้คุณรวบรวมสิ่งของบางอย่างแก่คริสตัลเหล่านั้น เพื่อฟื้นฟูเวทมนต์ เฮ้ย รวบรวมเหรอคะ ทำไมล่ะ ใช่ ที่คุณได้ยินเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วชาวสวนที่รัก ไม่นะ นี่เราจะต้องรวบรวมสิ่งของให้แก่กี่คริสตัลในนี้กันน่ะ แล้วก็มีเสียงที่น่ารำคาญก็คือ วิญญาณแห่งหุบเขา เธอเป็นผู้คอยดูแลภูเขาในหุบเขานี้ และวิญญาณที่โง่เขลานั่น หยุดความพยายามครั้งสุดท้ายของฉันในการเปิดอาณาจักรโลกวิญญาณได้ และตอนนี้ก็ได้เสนอตัวเพื่อช่วยฉันแล้ว ใช่ เธอคือ คุณจะได้พบเธอในเร็วๆนี้ โอเค ได้เลยค่ะสำหรับตอนนี้ฉันต้องการให้คุณเนี่ยรวบรวมสิ่งของบางอย่างให้แก่คริสตัลด้วยเพื่อที่จะปลดผนึกวิญญาณฉันต้องพาเธอออกจากที่นั่นแล้วก็ระบายเวทมนต์ออกจากสิ่งเหล่านั้น และตอนนี้พวกเราต้องฟื้นฟูพลังของพวกเขานะ แต่ว่าปัญหาก็คือฉันเนี่ยไปเอามันมาได้แต่ฉันไม่สามารถที่จะทำได้ และด้วยเหตุผลบางอย่างมีเพียงเชื้อสายของเธอเท่านั้นที่สามารถตอบโต้กับคริสตัลเหล่านั้นได้อย่างถูกต้อง และดังนั้นฉันจึงมอบงานนี้ให้กับเธอน่ะ โอ้ยก็มีเพียงเราคนเดียวนะคะที่สามารถรวบรวมสิ่งของเหล่านั้นแล้วก็ให้คริสตัลได้เพราะว่าตัวเราเองเนี่ยสามารถที่จะสื่อสารตอบโต้กับคริสตัลได้นั่นเองใช่แล้วตอนนี้เนี่ยเธออาจจะมีคำถามมากมายในตอนนี้นะแต่ว่าคำถามเหล่านั้นเนี่ยจะได้รับคำตอบภายหลังในเวลาที่เหมาะสมได้เลยค่ะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราต้องไปแบบรวบรวมของใช่ไหมและที่ฉันสามารถพูดได้ตอนนี้ก็คือเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยเกี่ยวข้องกับปู่ย่าตายายของพวกคุณโหเนี่ยเราเป็นแบบเชื้อสายแบบผู้วิเศษเหรอทำไมเป็นเพียงแค่เชื้อสายเราเนี่ยที่ได้รับพรจากคริสตัลล่ะพรการเก็บเกี่ยวนั่นเองนะคะโอ้ยสองคนนั่นช่างน้อยใจจริงๆ สองคนไหนหรอ หืม และชาวสวนตอนนี้เนี่ยฉันฝากคุณด้วยนะ ได้เลยค่ะอ๋อแล้วก็มีอีกหนึ่งเคล็ดลับนะ คริสตัลเหล่านั้นเนี่ยจะรับเฉพาะไอเทมที่โดนใจเท่านั้นเฮ้ยเดี๋ยวเจ้าคริสตัลเนี่ยเลือกรับสิ่งของด้วยเหรอโดยปกติแล้วนะสิ่งของเหล่านั้นก็จะเป็นวัตถุที่มีสีเดียวกับคริสตัลแต่ละอันดังนั้นจึงไม่น่าจะยากขนาดนั้นนะเดี๋ยวมันก็ยากเปล่าอ่ะเบลินดาไม่ได้รวบรวมเองก็พูดได้อะสิ และหากเธอมีปัญหาในการมองเห็นสีนะเราเองเนี่ยก็ได้ร่ายเวทมนต์เพื่อให้แน่ใจว่าเธอสามารถที่จะรวบรวมสิ่งของแต่ละรายการให้ตรงกับสีของคริสตัล ด้วยวิธีนี้ก็จะไม่ต้องเดาอะไรเลยฉันเนี่ยเป็นคนช่างเอาใจใส่นะว่าไหมเออเอาใช่ค่ะใช่แต่ว่า คือรวบรวมเนี่ยต้องรวบรวมเยอะขนาดไหนอะคะเบลินดาและฉันเชื่อว่าคุณเนี่ยจะประสบความสำเร็จในงานง่ายๆนี้นะชาวสวนโอ้โห งานง่ายหรอป้าบีทเราไปทำหน้าที่ของพวกเรากันเถอะ โอ้โห ค่ะนายหญิงฉันเนี่ยได้ติดต่อเฮเลนเพื่อแจ้งกองทหารเกี่ยวกับค้นหาพวก artifact ที่เหลืออยู่ หืมยังค้นหา artifact อยู่หรอสุดปังมาก พวกเจ้าวิญญาณภูเขาที่น่ารำคาญนั่นบอกฉันว่า พวกมันเนี่ยต้องการสิ่งประดิษฐ์ใหม่ ช่วยอะไรไม่ได้เลย เจอกันใหม่นะชาวสวนที่รักค่ะเจอกันใหม่ค่ะอุ้ยไปซะเร็วเลย อือหือ quest ขึ้นแล้วทุกคนเราต้องรวบรวมคริสตัลทั้งมีสีฟ้าสีเขียวสีเหลืองสีส้มแล้วก็สีแดงนะคะดูเหมือนว่าสีแดงเนี่ยจะอยู่ใกล้เราสุดนะ ก็คือให้เรารวบรวม ไม่ว่าจะเป็นอ่าสีแดงหรือสีชมพูนะคะแล้วก็ เอาไปให้คริสตัลต่างๆรวมไปถึงมีสีส้มนะคะก็จะเป็นสีส้มสีน้ำตาลนะคะ สีเหลืองสีเหลืองก็จะมีแบบสีทองก็สามารถใส่ คริสตัลสีเหลืองได้นะคะแล้วก็มีสีเขียวอ่าก็จะเป็นแบบเฉดสีเขียวเลยนะคะจากนั้นสุดท้ายสีฟ้าสีฟ้าก็จะเป็นสีฟ้าเลยนะคะเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปดูคริสตัลสีแดงแต่ก่อนจะไปเนี่ยขอถือดาบก่อนเพราะว่าในนี้เนี่ยอันตรายมาก โอ้เดี๋ยวนะ เค้กก็สามารถเอาใส่ได้หรออ่าใส่เลย <laughs> คือตอนนี้เอาเค้กใส่เลยนะคะอะไรที่เกี่ยวกับสีชมพูสีแดงเนี่ยเราสามารถรวบรวมแล้วก็ใส่หมดเลยนี่นานะมันก็ไม่น่าจะยากขนาดนั้นนะพอเราใส่ก็ขึ้นสามนะแล้วเราเอามาออกได้ไหม เราเอาออกได้ด้วยทุกคนเอาออกก็จะเป็นอะไรเอ่ยก็โอเคเดี๋ยวเราจะมารวบรวมแล้วก็มาใส่คริสตัลทีเดียวเลยแล้วกันเนาะสำหรับภารกิจนี้ ก็คืออยากจะบอกว่า รวบรวมแบบสิ่งของไม่ได้ยากขนาดนั้นนะแค่รวบรวมแบบแต่ละเฉดสีนั่นเองนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะขอสำรวจแบบคร่าวๆเนาะอาจจะไม่ได้ครบคริสตัลที่มีในนี้ก็จะเป็นสีม่วงนะคะเราไม่มีสีเหลืองน่าจะเป็นชีสได้นะแบบผลิตภัณฑ์ของเราอ่ะเออเนาะน่าสนใจนะทุกคนเดี๋ยวเรารวบรวมเสร็จแล้วก็เอามาใส่ทีเดียวเลยแล้วกันเนาะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ไปโรงแรม Log Cabin กันเถอะมาดูสิว่าจะมีบริการอะไรเนี่ยเกิดขึ้นนะตื่นเต้นนะ เราไปดูกันดีกว่าทุกคนเย้ นี่อู้นี่นี่นี่สีชมพูขอรวบรวมก่อนเลยนะคะ <laughs> เพราะว่าเป็นสีแบบ ที่ตรงกับคริสตัลสีแดงไงอ่า คือไม่ได้ยากก็ไม่ได้ยากเลยนะคะนี่ถึงหน้าโรงแรมแล้วแล้วก็เลี้ยวเข้าโรงแรมเลย นี่ เชียว มอ้าหู นี่ก็คือนาโอมิใช่ไหมนาโอมิมาเปิดแบบเปิดตรงล็อบบี้ข้างๆเลยนะคะเป็นบริการเสริมนั่นเองเดี๋ยวก่อนขอคุยกับนาโอมิเฮ้ยมีบริการพิเศษในการแบบว่า จัดปาร์ตี้สังสรรค์จัดอีเวนต์นะคะอีเวนต์แรกที่เขานำเสนอคืออีเวนต์ปาร์ตี้งานวันเกิดใช้เงิน หนึ่งพันห้าร้อย เองเหรอเฮ้ยมันถูกมากเลยอะก็คือว่าเราสามารถเลือกวันเกิดให้ชาวสวนได้ด้วยเหรอเนี่ยแล้วเราก็มาจัดงานฉลองที่นี่กันหู น่าสนใจนะทุกคนเดี๋ยวแบบว่าเราเลือกวันเกิดของชาวสวนแล้วเราลองมาจัดปาร์ตี้วันเกิดกันไหมน่าสนุกมากเลยอ่ะเอ้ยตื่นเต้นน่ะเดี๋ยวเราจะขอจัดในฤดูใบไม้ร่วงแล้วกันเพราะว่าตอนนั้นนะคะจูนมานั่นเองนะคะประเด็นหลักคืออยู่ตรงนี้เฮ้ยแล้วเขาบอกว่าเขามีร้านกาแฟมาเปิดด้วยร้านกาแฟรวมถึงพวกเบเกอรี่อะไรวางขายด้วยหรือเปล่าเอ่ย โห สุดยอดก็จะมีแบบว่ามีเครื่องดื่มแล้วก็อาหารขนมต่างๆนะคะน่าสนใจมากเลยโอ้โห โรงแรมแล้วก็เปิดแบบคาเฟ่แล้วก็เปิดอู้ เปิดสถานที่สำหรับจัดเลี้ยงสถานที่จัดเลี้ยงใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยใหญ่มากๆนี่คือเวทีใช่ไหมเวทีที่ยังไม่ได้แบบมาตกแต่งนะเราร้องเพลงได้ไหม ร้องเพลงลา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  <laughs> เพลงอะไรก็ไม่รู้นะทุกคนโห ใหญ่มากใหญ่มากจริงๆน่าสนใจมากเลยอ่ะอืมแล้วข้างบนมีอะไรที่แบบว่าขยายอีกหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปสำรวจกันเนี่ยค่ะ ข้างบน ไม่น่าจะมีอ่ะเฮ้ยแล้วมีมีตรงนี้ด้วยเพิ่งสังเกต มีใครมาจัดงานเลี้ยงปะนะไม่มีนะคะตอนนี้ไม่มีเฮ้ย มันว้าวมากเลยทุกคนแต่ตอนนี้ทุกคนเลิกงานกันแล้วกลับบ้านกลับบ้าน และทุกคนยังเหลือคริสตัลอีกคือมันอยู่อีกหน้าหนึ่งนะคะเราก็เลยไม่ได้สังเกตก็คือหน้านี้นั่นเองก็จะมีคริสตัลสีเทานี่ค่ะหรือว่าสีดำแล้วก็คริสตัลสีม่วงก็คือแบบเฉดสีม่วงนั่นเองหู มีหลายคริสตัลมาก ขอนับก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดเจ็ดแล้วเนี่ยโอ้ตอนแรกนึกว่ามีแค่นี้นะเพราะว่าเปิดอีกหน้าหนึ่งโอ้โหมีสีมาเพิ่มนะ โอ้ สีเยอะมากให้รวบรวมเนี่ยโอเค อืม ซึ่งตอนนี้นะคะ เรามีบอร์ดงานคล้ายๆบอร์ดงานหน้าบ้านของคุณลุงเลวิสนะคะ ก็คือบอร์ดงานหน้าที่ทำงานของป้าเลนนี่นั่นเองนะคะ นี่คล้ายๆเลยถ้าเราคลิกเข้าไปนะคะ ก็จะมีแบบให้เราเลือกที่จะทำงานนะคะ แต่ว่าสิ่งตอบแทนเนี่ยก็อาจจะต่างกันเนาะ ซึ่งบอร์ดงานนี้เนี่ยจะมาพร้อมๆกับบอร์ดงาน Special Order นะคะ ซึ่งงาน Special Order เนี่ยจะเริ่มต้นเมื่อเข้าฤดูใบไม้ร่วงในปีที่หนึ่งนั่นเองนี่ค่ะ บอร์ดงานนี้ก็จะเพิ่มขึ้นมาพร้อมๆกับบอร์ดงานในพาริแคนเท้าด้วย เดี๋ยวเราก็จะทำ part แยกเกี่ยวกับวิธีการทำงานในแต่ละงานนะคะว่าเมื่อเราทำเสร็จแล้วเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนั่นเอง ซึ่งอันนี้เนี่ยเราก็จะแบบขอละไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะทำ part แยกทีหลังเนาะ ซึ่งตอนนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะขอแบบว่าอยู่ถึงตอนเที่ยงคืนนะคะ แล้วมาดูกันซิว่าเมื่อถึงตอนเที่ยงคืนและเราเนี่ยก็เข้าไปหน้า greenhouse ร้างเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะคะ ก็ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงแล้ว เดี๋ยวเราจะรอตรงนี้แหละ แล้วก็มาดูกันนะ เอาล่ะทุกคน ตอนนี้ก็ถึงเวลาเที่ยงคืนแล้วนะคะ ระหว่างนี้คือเราตกปลารอนะ ไม่รอช้าเรารีบไปกันเถอะ มาดูซิว่าจะมีอะไร ให้เราพบเจอกันนะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ทำไม greenhouse กลายเป็น greenhouse ที่แบบ เหมือนสร้างเสร็จใหม่ๆเลยอะทุกคน เฮ้ย ไม่ใช่ greenhouse ร้างหรือนี่ เมื่อเราเข้ามาข้างในเนี่ยเราพบว่าความหนาวเย็นเนี่ยแบบแล่นผ่านกระดูกสันหลังของเราเลยหู มันทั้งหนาว มันทั้งแบบลึกลับอ่ะ เฮ้ย ขนลุกไปหมดแล้วเนี่ยชาวสวนบอกเนี่ยคะ เหมือนกับว่าตอนนี้เนี่ยเราได้ยินเสียงอันแผ่วเบามากๆ เฮ้ย ผีเหรอ ได้โปรดอยู่ที่นี่เถอะเดี๋ยวนะนี่มันเสียงอะไรกัน ฉันไม่อยากอยู่คนเดียว <gasps> เฮ้ย เสียงใคร รีบออกเถอะชาวสวนนะกลัว เสียงอะไรอะ <laughs> ชาวสวนก็คือใจกล้ามากเลยนะคะ และดูเหมือนว่ามีพลังอะไรไม่รู้นะ ที่ไม่รู้จักกำลังเกาะติดหลังของคุณ เฮ้ย นี่มันชัตเตอร์กดติดวิญญาณหรือเปล่าเนี่ย ชาวสวนมีอะไรเกาะหลังด้วย ตอนนี้เนี่ยเรารู้สึกแบบง่วงนอนมากๆ แล้วก็เราเนี่ยก็เผลอหลับนะ แล้วรู้สึกว่ามีอะไรเนี่ยส่งเรากลับบ้านด้วย เฮ้ย ขอบคุณ เฮ้ย อะไรอ่ะ น่ากลัวมาก คืออะไรอ่ะ แล้วก็ save ทุกคน เราเนี่ยเจอพลังงานบางอย่างเข้าแล้วนะคะ ซึ่งเมื่อกี้นะคะเราก็พยายามหานะคะว่าสิ่งที่เกาะติดหลังเราตอนเนี้ยคืออะไรเราก็ไม่รู้เลยทุกคนไม่รู้ว่าคืออะไรพยายามแบบกดหานะว่าไอสิ่งนั้นเนี่ยมันอยู่ตรงไหน ก็คือหาไม่เจอเลยตอนนี้คือไม่รู้อะไรนะแล้วก็มีแบบว่าคนส่งจดหมายมาหาเราด้วยเฮ้ยนี่คืออะไรกันถึงไอริสทุกคนในเมืองเนี่ยต่างพูดถึงความมีน้ำใจอันยิ่งใหญ่ของคุณเมื่อเร็วๆนี้เห็นได้ชัดว่ามีแบบพัสดุอะไรมากมายเนี่ยปรากฏอยู่ในบ้านของผู้คนซึ่งมีสิ่งของที่พวกเขาเนี่ยได้ request มาหลายปีก่อนบนกระดานในบอร์ดข่าวของชุมชนแล้วก็ ของเหล่านั้นเนี่ยทั้งหมดส่งมาจากฟาร์มของคุณขอขอบคุณความพยายามที่จะทำแบบนั้นนะพวกเราทุกคนเนี่ยรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยโอเคก็ปลดล็อกคอมมูได้นะคะซึ่งอืมตอนนี้คือเราไม่แน่ใจนะว่าสิ่งที่เราเจอข้างบนน่ะคืออะไรตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปดูข้างบนอีกรอบนึงนะคะว่าสิ่งที่เราพบเจอกัน เมื่อคืนนั้นคืออะไรเนี่ยฮะน่าสงสัยชะมัดเลย เอาล่ะตอนนี้ก็ มาถึงหน้าบ้านของมาดามแล้วแล้วก็ไปตรงป่าด้านล่างเลยอยากรู้ว่าไอ้สิ่งปลูกสร้างนั้นเนี่ยจะโผล่มาอีกหรือเปล่านะกรีนเฮาส์ที่ดูแบบดูดีเอ้า ทำไมพอเช้าแล้วเนี่ยกรีนเฮาส์กลายเป็นเหมือนเดิมแล้วล่ะบลีส น่าสนใจแฮะ สิ่งที่คุณทำดูเหมือนว่าจะส่งผลต่อโครงสร้างต้องคำสาปนี่เฮ้ยเราทำอะไรหรอบลีส เราก็แค่เข้าไปน่ะไม่คุณไม่ได้ตกอยู่ในอันตรายใดๆเลยโครงสร้างนี้เองเนี่ยติดอยู่ระหว่างอาณาจักรโลกวิญญาณแล้วก็อาณาจักรโลกแห่งกายภาพก็คือโลกมนุษย์ มันถูกต้องคำสาปแล้วก็มีตัวตนเดียวที่อยู่ข้างใน เดี๋ยวนะตัวตนอะไรที่เราเจอเมื่อคืนหรือเปล่าไม่ต้องมีคำถามอีกต่อไปนะแค่กลับมาที่นี่อีกครั้งหลังเที่ยงคืนฉันสงสัยว่าอาจมีสิ่งที่น่าสนใจเนี่ยเกิดขึ้นเฮ้ย เราต้องกลับมาที่นี่อีกหลังเที่ยงคืนอย่างนั้นหรอทุกคน เฮ้ยเอาจริงดิใช่ด้วยนะคะเราต้องกลับมาที่นี่หลังเที่ยงคืนกลับมายังโครงสร้างต้องคำสาปนี้เองเนี่ยค่ะโอเคเดี๋ยวช่วงเที่ยงคืนเนี่ยหลังเที่ยงคืนเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาสำรวจที่แห่งนี้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยค่ะเอาล่ะทุกคนตอนนี้ก็เที่ยงคืนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราจะรีบเข้าไปกันเถอะตรงในส่วนนี้เนี่ยค่ะให้เราเนี่ยมาสำรวจอีกทีนึงก็คือเข้าไป อืม เราได้เข้ามาอีกครั้งแล้วนะคะ เพื่อน ฮะ เขานับเราเป็นเพื่อนแล้วนะคะ คุณกลับมา ใช่ คุณทำให้ฉันเนี่ยรู้สึกแบบดีใจมากๆเลย มีความสุข เราคุยกับใครอยู่เนี่ย เพื่อน ฉันต้องการความช่วยเหลือ ช่วยเหลืออะไรหรอ ผู้ชายสีม่วงแล้วก็ผู้หญิงสีม่วงได้จับฉันไว้เป็นเฉลย ใครนะ ใครทำเธออย่างนี้หรอ ฉันไม่รู้ว่าพวกเขาชื่ออะไร สีม่วง สิ่งที่ฉันจำได้ก็คือ พวกเขาเนี่ยมอบความท้าทายให้แก่ฉัน แล้วก็ฉันเนี่ยล้มเหลว และบางทีถ้าคุณทำภารกิจนี้ให้ฉันเสร็จสิ้น ฉันอาจจะรอดไปก็ได้ ได้โปรดเพื่อนปลดปล่อยฉันเถอะ เฮ้ย ได้เลย ชาวสวนแบบพร้อมอะ ขอบคุณนะ โอ้และตอนนี้นะคะเราก็รู้สึกว่าแบบเข้าใจทุกอย่างแบบลึกซึ้งเลยเกี่ยวกับความท้าทายที่แบบปรากฏขึ้นนะ โอ้ปรากฏขึ้นในใจเรานั่นเองนะคะ ฉันเนี่ยได้ให้รายละเอียดเกี่ยวกับภารกิจแก่คุณแล้วโอ้ให้ทางกระแสจิตหรือเปล่าเนี่ย ขอบคุณอีกครั้งนะ ตอนนี้ชะตากรรมของฉันขึ้นอยู่กับความสำเร็จของคุณแล้ว โอ้ เดี๋ยวนะ แล้วเราได้รับ quest อะไร โอ้ยเดี๋ยวนะ ตกปลาไม่ได้นะตรงนี้น่ะ อืม ภารกิจ ซึ่งภารกิจเนี่ยก็คือว่าให้เรารวบรวมนะคะ ดอกไม้หมอกภูเขา โอเค ยี่สิบห้า ดอก อันนี้ง่ายมาก ซึ่งดอกไม้นี้เนี่ยต้องมาป่าลิดในวันที่ฝนตกนะ ไอ้ดอกนี้ก็จะเกิดหรือข้างมังกรม่วงก็จะ drop ได้นั่นเอง แล้วก็ sweet gemberry โอเค เราต้องปลูก rare seed เป็นจำนวน สิบ เมล็ด แล้วก็ต้องการ ruby จำนวนห้าโหง่ายมากๆเลย ง่ายมากๆ แต่ว่า sweet gemberry เนี่ย เดี๋ยวขอแบบไปซื้อเมล็ดแล้วก็ปลูกก่อน เพราะว่า sweet gemberry ใช้เวลาในการปลูกนานนั่นเองนะคะ นี่ก็เป็นภารกิจที่เพื่อนของเราได้มอบหมายให้นะ ซึ่งเอ่อเราเข้าไปได้ไหมตรงนี้ แล้วตรงนี้ลัดเข้าไปได้ไหมอ๋อลัดเข้าไปได้ อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้ก็คือรูปปั้นที่แสดงถึงว่าผู้หญิงเนี่ยได้ถูกพันด้วยงูนะ แล้วก็ตาของเธอเนี่ยจ้องมองมาที่คุณโอ้ยน่ากลัวเด้อ อืมตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเราจะขอกลับบ้านก่อนเพราะว่าดึกมากๆเลยนี่คะเราก็ได้ภารกิจใหม่ก็คือว่าเราต้องรวบรวมของเพื่อทำภารกิจปลดปล่อยเพื่อนรักของเราที่อยู่ที่นี่นะ ก็คือประตูมิติเชื่อมโลกวิญญาณนั่นเอง ซึ่งคลิปนี้เนี่ยถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะไม่รู้ว่าคลิปหน้าเนี่ยเราเนี่ยจะรวบรวมคริสตัลให้แก่เบลินดา คิดว่าอันนี้น่าจะต้องใช้เวลานิดนึงเนาะแล้วก็ รวบรวมของเอาไว้สำเร็จภารกิจของเพื่อนรักเนี่ยก็ต้องใช้เวลาเหมือนกันเนาะมาดูกันสิว่าคลิปหน้าเนี่ยเราจะมีแบบพบเจออะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าก็อย่าลืมกดติดตามกันได้เลยนะสำหรับวันนี้บ๊ายบายอ้า ไม่ทันนะคะ